ติยามปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปะทมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของ เมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันตี คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันตีจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปทาปฏิคังคัจฉามิปฏิปทาปฏิคังคัจฉามิปฏิปทาปฏิคังคัจฉามิรัตนาคโล